มันมีตัวละครในเรื่องของกองหลังเกิดขึ้นมาแล้วกระแสมันค่อนข้างจะมานะครับในเรื่องของเยอเรียนทิมเบอร์จากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเรื่องราวมันเกิดขึ้นไล่มาตั้งแต่แฟนสาวของเยอเรียนทิมเบอร์ดันมาดูบ้านในเมืองลิเวอร์พูลแล้วผู้สื่อข่าวรู้ก็เลยกลายเป็นว่ามาติดต่อกันว่าเอ๊ะมันพอจะเป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้นี่อาจจะเป็นเรื่องของแผนอีกแผนหนึ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลนอกจากจะเสริมแดนกลางแล้วแนวรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้มันก็ค่อนข้างมีปัญหาด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลจะมีการเสริมทัพในเรื่องของตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมากเพิ่มขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้แล้วดันมาเจอเรื่องของแฟนสาวเยอเรียนทิมเบอร์มาด้อมด้อมมองติดต่อจะซื้อบ้านในเมืองลิเวอร์พูลมันก็เลยทำให้หลายๆสิ่งหลายอย่างกลายเป็นเรื่องขึ้นมาว่ากันว่าเฟอร์จิลฟานไดที่ค่อนข้างจะฟอร์มตกลงไปในฤดูกาลนี้มันก็เลยมาผสมผสานกันกับข่าวต่างๆนานาว่าเป็นไปได้ไหมที่ลิเวอร์พูลจะต้องเตรียมแผนการเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆที่จะหาเซนเตอร์แบ็กมาเพราะปัจจุบันนะครับถ้าจะต้องพึ่งพาเพียงแค่อิบราฮิมาโกนาเต้ที่กำลังค่อนข้างสะสมประสบการณ์ของตัวเองขึ้นมาเพียงคนเดียวมันไม่พอมันอาจจะเป็นจะต้องมีใครเข้ามาเพิ่มเติมแล้วเยอเรียนทิมเบอร์เนี่ยก็มีดีกรีเป็นทีมชาติฮอลแลนด์แล้วก็ถือเป็นกองหลังแบบสมัยใหม่ตัวไม่ใหญ่แต่มีการวางบอลแม่นยำซึ่งสอดคล้องกับระบบการเล่นของลิเวอร์พูลนะครับที่สำคัญอายุเพิ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับแต่สามารถเก๋าเกมนะครับอ่านเกมได้เยอะและนี่คือหนึ่งในผู้เล่นนะครับที่เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวเล็กก็จริงแต่มีสถิติในการที่จะป้องกันค่อนข้างเยี่ยมโดยที่จำนวนการฟาวล์น้อยมากนี่หมายความว่านี่คือนักเตะที่ฉลาดแล้วก็สามารถที่จะเข้าบอลได้อย่างแม่นยำแล้วก็อ่านเกมได้อย่างดีก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่มีคุณสมบัติดีพอที่จะมาอยู่กับลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามนะครับนี่คืออีกหนึ่งคนที่เป็นลูกศิษย์ของเอริกเทนฮากแล้วก็มีข่าวเช่นเดียวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สนใจที่จะไปคว้าตัวทิมเบอร์กลับไปร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้งหนึ่งถ้าเอากันตามคู่แข่งตอนนี้ในเรื่องของทิมเบอร์ก็คงจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและที่สำคัญคือเขาเองคือเซนเตอร์ที่ยืนคู่กับลิซันโดมาร์ติเนสมาก่อนถือว่ารู้ใจและเข้าขาแต่อย่างไรก็ตามนะครับทิมเบอร์เองก็เคยเล่นให้กับเฟอร์จิลฟานไดในทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยเช่นกันเพราะนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าจะเป็นอย่างไรในแคมป์ของลิเวอร์พูลตอนนี้เองแม้ว่าจะไม่มีเจ้านายเก่าแต่ก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมชาติทั้งเฟอร์จิลฟานไดนะครับแล้วก็โคดี้คักโปอยู่ก็อาจจะไม่เหงาอาจจะเป็นแคมป์ของฮอลแลนด์ที่เกิดขึ้นได้ซึ่งตรงจุดนี้คงจะต้องมาติดตามกันต่อไปแต่ปัญหาเดียวนะครับของทิมเบอร์นั่นก็คือเรื่องของสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยใหญ่โตมากแล้วก็ทนแรงกระแทกไหวไหมเมื่อมาเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกแต่อย่างไรก็ดีนะครับเราก็ได้เห็นตัวอย่างของลิซันโดมาร์ติเนสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มาจากอาแจ็กซ์ต้นสังกัดเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้ถ้าตามสถิติที่เขาเล่นมานะครับผู้เล่นตัวใหญ่กว่าเขาไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาเช่นเดียวกันนี่ก็คือหนึ่งผู้เล่นที่โผล่เข้ามาในตำแหน่งแนวรับซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ